การรบกับประเทศที่ไร้วินัย ทหารไร้วินัยไร้สัจจะเนี่ยนะครับ อันนี้เรา อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งหลักให้ดี นะครับผมเชื่อมั่นนะครับกองทัพไทยนั้นเนี่ยนะในฐานะที่ก็เคยอยู่เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะ คือถ้าทหารไทยเขาทำเต็มที่และเขาพร้อมเขามีมาตรการทุกรูปแบบครับ หน้าที่ของเราก็คือต้องให้กำลังใจเวลารบ นะเพราะเรากำลังรบประเทศ ที่ไร้วินัยไร้สัจจะ นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดแล้วครับบอกซ้ายก็ไปขวาบอกขวาก็ไปซ้าย ขณะรบต้องให้กำลังใจทหารครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีนักวิชาการบางท่าน นะอาจจะออกมาพูดในลักษณะที่แสดงความคิดเห็น ที่อาจจะก่อเกิดเพื่อให้กัมพูชาหรือเขมรนั้นเอาไปใช้เป็นประโยชน์ ในการไปฟ้องโน่นฟ้องนี่ฟ้อง ยู เอ็น ฟ้องศาลโลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นักวิชาการต้องงด การแสดงความคิดเห็นเหล่านี้ วันนี้สิ่งที่เราควรแสดงความคิดเห็นก็คือในลักษณะของการให้กำลังใจทหาร และ ชี้ช่องในความบกพร่องหรือความไร้สัจจะของกัมพูชา ไปพูดถึงการใช้ เอฟ สิบหก แบบนั้นใช้กิปเป้นแบบนี้ นะระวังจะไปรุกรานเขาอะไรทำนองนี้นะครับ ผมเชื่อว่ามาตรการ นะในการป้องกันประเทศนะ คือไม่ต้องเตือนหรอกครับไม่ต้องเตือนเรื่องสิทธิมนุษยชนหรอก เขารู้อยู่แล้ว ทหารหรือกองทัพเนี่ยครับมันมีทั้งแนวหน้า นะมีทั้งฝ่ายวางแผน มีทั้งกองหนุน นะมันครบอยู่แล้ว ฝ่ายแนวหน้าเขาก็รบตามคำสั่งของ กองบัญชาการที่อยู่ข้างหลัง เขาไม่ได้ตะบี้ตะบัน นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องกฎหมายสากลเรื่องต่างประเทศไทยเรายึดหลักนั้นอยู่แล้ว เรารบทุกวันเนี่ยนะครับที่เราต้องรบเพื่อเอาผืนแผ่นดินไทยกลับคืนมาที่เขารุกเข้ามาและเราต้องไล่ออกไป เราใช้กฎกติกาที่มันเป็นกฎหมายเป็นสากล ถูกไหมครับ นะเราไม่ได้นักเลง นะเราไม่ใช่ ไร้มนุษยธรรมแต่เพราะการรุกรานของเขาอย่างกัมพูชาเนี่ย ด้วยความที่ไร้วินัยไร้สัจจะหรือไร้กติกาในเชิงสากล ใช้ มรดกโลกมาเป็น ที่ซ่องสุมกำลัง มาเป็นสนามรบ ใช้โบราณสถาน มาเป็นสถานที่กำบังอันนี้ท่านว่าใช่ไหมล่ะ ถูกไหมฮะไอ้สิ่งเหล่านี้นักวิชาการท่านต้องวิจารณ์ นะครับการรบทหารเขารบแบบแมนแมน นะแต่ไม่ใช่โบใช้โบราณสถานใช้อะไรต่อมีอะไรนะครับที่ในลักษณะที่ต้องกฎหมายสากลเขาห้ามอ่ะ ก็มาใช้เป็นสนามรบของตนเอง สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่นักวิชาการจะต้องประณามครับไม่จำเป็นต้องเป็นไทย นะ ไทยเราต้อง ให้กำลังใจทหาร เพราะยังไงทหารไทยเขามีวินัยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ให้กังวลเรื่องทหารไทย นะและ แผ่นดินที่เขากำลังทำอยู่นั้นก็คือแผ่นดินไทยเขาใช้แผนที่ตามมาตรา ต่อห้าหมื่น นะฮะก็คือใช้สันแผ่นน้ำเป็นหลักนั่นแหละเพื่อเอาคืนแผ่นผืนแผ่นดินไทย นักวิชาการเราอย่าไป อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงที่เขาจะเก็บเอาประโยชน์หรือเอื้อประโยชน์และเป็นการทำให้ประเทศไทยนั้นมันมันเสียหาย บางทีก็ต้องงดพูดเหมือนกัน นะครับอย่าไปเขาเรียกอะไรนะ อย่าไปทำให้เกิดความเสียหายเพราะปากอย่าพลาดเพราะปากแต่ก็อย่าประมาท นะอย่าไปประมาทว่าเอ้ย กัมพูชานะเขาด้อยกว่าเราอย่าไปคิดอย่างนั้น นะสิ่งที่ต้องทำก็คือปกป้องเขตป้องป้องประเทศเราให้ดีที่สุดโดยใช้กำลังที่เรามีอยู่และต้อง เชื่อมั่นครับ นะยังไงก็แล้วแต่อยากจะบอกว่า เราต้องเชื่อมั่นในกำลังที่เรามีอยู่ในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เรามีอยู่เมื่อเขาพร้อม นะครับมีจังหวะจากโคลน นะเขาเป็นยุทธวิธี นะครับไม่ใช่ตะพื้ตะพือบางคนโอ้ยเอามันจบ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 ไปเลยบางทีก็ไม่ใช่ สุดท้ายนะครับต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการรบนั้นจะจบด้วยการเจรจา นะแต่ระหว่างก่อนการเจรจายุตินั้นใครจะชิงความได้เปรียบตรงไหนอย่างไรเท่านั้นเองครับ การรบต้องจบด้วยเจรจาเพราะไม่สามารถที่จะไปรบกันตลอดได้ นะใครก็เดือดร้อน นะประเทศไทยก็เดือดร้อนกัมพูชาก็เดือดร้อนต้องอพยพคนเป็นแสนๆมันก็เดือดร้อนกันหมดแต่ต้องจบด้วยการเจรจา นะครับ ก่อนการเจรจาเงื่อนเวลาแผนที่ประเทศไทยเขาวางไว้ผมเชื่อว่าเขามีแผนอยู่แล้ว นะครับมีแผนอยู่แล้วอ่ะวันนี้ก็ ฝากเตือนกันหน่อยแล้วครับเราต้องหลักกันตั้งหลักกันให้ดี นะครับรบกับประเทศที่ไร้วินัยไร้สัจจะ อะไรก็เกิดขึ้นอย่าประมาทนะครับตั้งหลักกันให้ดีคนไทยเราต้องให้กำลังใจครับนะคนที่อยู่แนวหน้า นะนักวิชาการบางเรื่องหุบปากได้ก็หุบปาก นะเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน นะบางทีเราได้พูดได้ปุ๊บปรากฏว่าเขาพยายามจะเก็บข้อมูลนั่นข้อมูลนี่นะพูดในเชิงลบกับเราเขาก็เอาไปใช้อย่างนี้เป็นต้นนะก็หุบปากกันได้บ้างพอสมควรก็จะดีนะครับอันนี้ฝากกันเป็นแบบรวมๆนะครับอ่ะขอบคุณนะครับวันนี้จำนงชัยวันขออนุญาต เก็บเล็กเก็บน้อยมาพูดกันกันแล้วกันส่วนท่านจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็แล้วแต่เชิญเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ